หน่วยที่สี่ ก่อนเรียน หนึ่ง ข้อใดเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ ตอบ จอจาน ข้อกและขถูก คือ กไก่ หนังสือ ขไข่ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สอง ความตกลงระหว่างประเทศฉบับใดที่ให้ความคุ้มครองแก่งานลิขสิทธิ์ ตอบ คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น สาม ข้อใดเป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับปัจจุบัน ตอบ จอจาน พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสามเจ็ด สี่ ข้อใดถือเป็นการโฆษณางานแล้ว ตอบ กไก่ แดงจัดพิมพ์หนังสือที่เขียนขึ้นในปริมาณพอสมควรเพื่อจำหน่าย ห้า งานศิลปะประยุกต์มีอายุการคุ้มครองนานเท่าใด ตอบ งองู ยี่สิบห้า ปีนับแต่สร้างสรรค์ หก นักแสดงจะมีสิทธิได้รับค่าตอบแทนในกรณีใดหากมีผู้นำสิ่งบันทึกการแสดงที่วางจำหน่ายไปทำการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ตอบ จอจาน ข้อกและขถูก คือ กไก่ นักแสดงมีสัญชาติไทย แต่ส่วนใหญ่ทำการบันทึกการแสดงในประเทศที่เป็นภาคีแห่งอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของนักแสดง ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย ขไข่ นักแสดงเป็นชาวต่างชาติ แต่ทำการบันทึกการแสดงในขณะอยู่ในประเทศไทย เจ็ด ข้อใดเป็นนักแสดงตามความหมายของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสามเจ็ด ตอบ จอจาน ข้อกและขถูก คือ กไก่ นักร้อง ขไข่ นักพากย์ภาพยนตร์ แปด อายุแห่งสิทธิในการแสดงของนักแสดงได้รับความคุ้มครองนานเท่าใด ตอบ ขไข่ ห้าสิบ ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการแสดง เก้า ประธานกรรมการในคณะกรรมการลิขสิทธิ์ได้แก่บุคคลในตำแหน่งใด ตอบ ขไข่ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ สิบ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลการบริหารสิทธิเพื่อคุ้มครองงานวรรณกรรม ตอบ ขไข่ รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานอีบุ๊ก หน่วยที่สี่ หลังเรียน หนึ่ง ข้อใดเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ กไก่ ภาพวาดลายเส้น ขไข่ ความคิดที่สร้างสรรค์บทเพลง คควาย ข่าวสารประจำวัน งองู คำพิพากษา จอจาน คำแปลกฎหมายต่างประเทศที่จัดทำโดยหน่วยงานรัฐ ตอบ กไก่ ภาพวาดลายเส้น สอง ความตกลงระหว่างประเทศฉบับใดที่ให้ความคุ้มครองแก่งานลิขสิทธิ์ กไก่ สนธิสัญญาลิขสิทธิ์แห่งองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ขไข่ กรรมสารเจนีวาแห่งความตกลงลิสบอน คควาย อนุสัญญากรุงเบิร์น งองู อนุสัญญากรุงปารีสว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม จอจาน ข้อกและคถูก ตอบ จอจาน ข้อกและคถูก สาม การคุ้มครองลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเริ่มมีความหมายชัดเจนจากการให้ความคุ้มครองตามกฎหมายฉบับใด กไก่ พระราชบัญญัติกรรมสิทธิผู้แต่งหนังสือ รศหนึ่งสองศูนย์ ขไข่ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสองหนึ่ง คควาย พระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติกรรมสิทธิผู้แต่งหนังสือ พศสองสี่ห้าเจ็ด งองู พระราชบัญญัติคุ้มครองวรรณกรรมและศิลปกรรม พศสอง สี่เจ็ดสี่ จอจาน พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสามเจ็ด ตอบ กไก่ พระราชบัญญัติกรรมสิทธิ์ผู้แต่งหนังสือ รศหนึ่งสองศูนย์ สี่ งานลิขสิทธิ์ในข้อใดไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไทย กไก่ แดงสัญชาติไทยเขียนตำรากฎหมายแต่ยังไม่ได้นำออกจำหน่าย ขอไข่ แดงสัญชาติไทยนำเนื้อหาในตำราที่เพิ่งเขียนเสร็จมาบรรยายแก่นักศึกษา คอควาย มรเอ มีสัญชาติของประเทศที่เป็นภาคีอนุสัญญากรุงเบิร์น แต่งเพลงขณะที่อยู่ในประเทศไทย งองู มรบี มีสัญชาติของประเทศที่ไม่เป็นภาคีอนุสัญญากรุงเบิร์น เขียนหนังสือออกจำหน่ายในประเทศของตน และ หกสิบ วันต่อมาได้นำมาจำหน่ายในประเทศไทย จอจาน มรซี มีสัญชาติของประเทศที่ไม่เป็นภาคีอนุสัญญากรุงเบิร์น เขียนหนังสือออกจำหน่ายในประเทศของตน และ สามสิบ วันต่อมาได้นำมาจำหน่ายในประเทศไทย ตอบ งองู มรบี มีสัญชาติของประเทศที่ไม่เป็นภาคีอนุสัญญากรุงเบิร์น เขียนหนังสือออกจำหน่ายในประเทศของตน และ หกสิบ วันต่อมาได้นำมาจำหน่ายในประเทศไทย ห้า งานภาพยนตร์มีอายุการคุ้มครองนานเท่าใด กไก่ ถ้าได้มีการโฆษณางานในระหว่าง ห้าสิบ ปีนับแต่สร้างสรรค์ให้มีอายุ ห้าสิบ ปีนับแต่ได้มีการโฆษณาเป็นครั้งแรก ขอไข่ ห้าสิบ ปีนับแต่สร้างสรรค์ คอควาย ตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์และมีอยู่ต่อไปอีกเป็นเวลา ห้าสิบ ปีนับแต่ผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย งองู ยี่สิบห้า ปีนับแต่สร้างสรรค์ จอจาน ข้อกอและข้อขอถูก ตอบ จอจาน ข้อกอและข้อขอถูก หก ข้อใดไม่ใช่นักแสดงตามความหมายของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสามเจ็ด กไก่ นักร้อง ขอไข่ นักพากย์ภาพยนตร์ คอควาย นักเขียน งองู นักวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง จอจาน ข้อคอและงอถูก ตอบ จอจาน ข้อคอและงอถูก เจ็ด นักแสดงจะมีสิทธิได้รับค่าตอบแทนในกรณีใดหากมีผู้นำสิ่งบันทึกการแสดงที่วางจำหน่ายไปทำการเผยแพร่ต่อสาธารณชน กไก่ นักแสดงมีสัญชาติไทย ขอไข่ นักแสดงเป็นชาวต่างชาติ แต่ทำการบันทึกการแสดงในขณะอยู่ในประเทศไทย คอควาย นักแสดงเป็นชาวต่างชาติ และทำการบันทึกการแสดงในประเทศที่ไม่เป็นภาคีแห่งอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของนักแสดง ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย งองู นักแสดงเป็นชาวต่างชาติ และทำการบันทึกการแสดงส่วนใหญ่อยู่ในประเทศที่ไม่เป็นภาคีแห่งอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของนักแสดง ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ด้วย จอจาน ข้อกอและขอถูก ตอบ จอจาน ข้อกอและขอถูก แปด อายุแห่งสิทธิที่นักแสดงจะได้รับค่าตอบแทนมีกำหนดระยะเวลานานเท่าใด กไก่ ห้าสิบ ปีนับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่ได้มีการบันทึกการแสดง ขอไข่ ห้าสิบ ปีนับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่มีการแสดง คอควาย ยี่สิบห้า ปีนับแต่สร้างสรรค์การแสดง งองู ห้าสิบ ปีนับแต่ได้มีการโฆษณาเป็นครั้งแรก จอจาน ตลอดอายุของนักแสดงและมีอยู่ต่อไปอีกเป็นเวลา ห้าสิบ ปีนับแต่นักแสดงถึงแก่ความตาย ตอบ กอไก่ ห้าสิบ ปี นับแต่วันสิ้นปีปฏิทินของปีที่ได้มีการบันทึกเสียงการแสดง เก้า กรรมการในคณะกรรมการลิขสิทธิ์มีจำนวนกี่คน กอไก่ ไม่เกิน หก คน ขอไข่ ไม่เกิน แปด คน คอควาย ไม่เกิน สิบ คน งองู ไม่เกิน สิบสอง คน จอจาน ไม่เกิน สิบสี่ คน ตอบ งองู ไม่เกิน สิบสอง คน สิบ ข้อใดเป็นมาตรการทางเทคโนโลยีเพื่อคุ้มครองงานวรรณกรรม กอไก่ ชื่อผู้เขียน ขอไข่ รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานอีบุ๊ก คอควาย บาร์โค้ดของหนังสือ งองู เลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ จอจาน ชื่อสำนักพิมพ์ ตอบ ขอไข่ รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานอีบุ๊ก